นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง เทพบุตรมาเฟียตอนที่สาม เช้าวันใหม่มาเยือน การเริ่มต้นหางานพิเศษทำจึงเริ่มต้นขึ้น คาร่าลงมาชั้นล่าง เพราะวันนี้เธอตื่นเช้ากว่าปกติ เธอพบกับมารดาที่ตื่นแต่เช้าอยู่แล้ว จะไปไหนแต่เช้าจ๊ะที่รัก นางคะนึงที่อยู่ในครัวชะโงกหน้ามาถาม สมัครงานค่ะ ตอบมารดาทั้งที่ยังก้มหน้าผูกเชือกรองเท้าผ้าใบด้วยความเร่งรีบ รีบขนาดนั้นเลยเหรอลูก มากินอาหารเช้าก่อนสิ กองทัพด้วยเดินด้วยท้องนะ หญิงสาวอยากจะปฏิเสธมารดาเหลือเกิน แต่ทว่าพอเห็นสายตาเป็นห่วง จึงปฏิเสธไม่ได้ งานอะไรจะไปสมัครแต่เช้าไก่โหแบบนี้ นี่ไม่ใช่ร้านอาหารหรอกค่ะแม่ ไปสายเดี๋ยวเขาปิด มารดาตั้งแต่งงกับท่าทางของเธอก็เพราะเธอหางานทางอินเทอร์เน็ต ได้งานที่ผับแห่งหนึ่ง ผับที่นี่ปิดเช้ากันทั้งนั้น สบายเธอเลยสิ แบบนี้เธอคงได้ทิปเยอะ หารายได้แน่ๆ งานนี้ พอกินขนมปังปิ้งและกาแฟพออยู่ท้อง คาร่าก็รีบวิ่งออกทางประตูของคนรับใช้ ใช้เวลาไม่นานนักเธอก็เดินทางมาถึงปลายทาง ทว่าพนักงานกำลังจะปิดประตูพอดี เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งปิดค่ะ หญิงสาวรีบร้องห้าม แล้ววิ่งกระหืดกระหอบมาที่ประตู พนักงานซึ่งเป็นเด็กหนุ่มหน้าตาดีหยุดชะงัก พลางนิ้วหน้า ผับปิดให้บริการแล้วนะครับ เรื่องนั้นน่ะฉันรู้ค่ะ ฉันไม่ได้มา ฉันไม่ได้มาเที่ยว แต่ฉันมาสมัครงานต่างหาก คาร่ารีบบอก พนักงานมองเธอตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า จากนั้นจึงพาเธอเข้ามาด้านใน คาร่ากวาดสายตามองจากการจากการตกแต่งภาพในผับหรู แม้สีเสียงยามค่ำคืนจะหายไป แต่ความหรูหราก็ไม่ได้ลดลงไปเลยสักทีเดียว พอได้เห็นสถานที่จริง หญิงสาว จึงยิ้มอย่างพอใจ สถานที่แบบนี้แหละที่จะสร้างรายได้งามๆให้กับเธอ คาร่าเดินตามพนักงานไปจนกระทั่งได้พบกับชายวัยกลางคน ดูภูมิฐานซึ่งเป็นกับผู้จัดการร้าน สวัสดีค่ะ ฉันชื่อคาร่า ฉันมาสมัครงานค่ะ หญิงสาวรีบแนะนำตัวและบอกจุดประสงค์ของการมาเยือนทันที ผู้จัดการร้านมองเธอด้วยสีหน้าอันเรียบสนิท ก่อนจะป้อนคำถามแรกให้เธอ ทำอะไรได้บ้าง ทำอาหารก็พอได้ ชงเหล้าเป็น เสิร์ฟอาหารได้ค่ะ เต้นล่ะ หญิงสาวผงะเล็กน้อย เออ พอได้ค่ะ ผู้จัดการพยักหน้า คุณสมบัติอื่นๆ ที่เธอคิดว่าตัวเองเหมาะสมจะทำงานที่นี่ล่ะ หญิงสาวนิ่งไปก่อนจะตอบอย่างมั่นใจ เพราะฉันบริการลูกค้า เสิร์ฟคล่องเอาใจเก่ง ตอบไปงั้นแหละ ทำไมเธออยากทำงานที่นี่ เธอยิ้มนิดๆ แหม ผับชื่อดังใครๆก็อยากมาทำงานกันทั้งนั้นแหละ ค่าตอบแทนและทิปค่ะที่ยั่วใจฉัน ผู้จัดการของร้านกวาดสายตามองคาร่าอีกครั้งอย่างพิจารณา เธอมีบุคลิกที่มั่นใจดี แต่เรื่องการแต่งตัวไม่ผ่าน เธอต้องแต่งตัวให้ดีกว่านี้ ขอบคุณ เธอตอบรับอย่างตาหยี แต่คุณสมบัติของพนักงานที่นี่ นอกจากบุคลิกแล้วยังต้องมีความอดทน ที่สำคัญที่สุดต้องผ่านการฝึกงานก่อน เธอจะตกลงรับเงื่อนไขข้อนี้หรือเปล่า เธอยิ้มรับ หนึ่งเดือน ห้าม ขาด ลา หรือมาสาย โอเค ไม่มีปัญหา อีกเรื่อง ถ้าอยากให้รับเร็ววันนี้ คืนนี้ เธอมาเริ่มงาน แต่เธอจะต้องใส่รองเท้าส้นสูงนะ และฉันไม่ชอบผู้หญิงทึนทึก เธอตอบรับทันที ก็แค่ส้นสูง เธอรีบกรอกใบสมัคร แล้วเธอก็ เธอรีบกรอกใบสมัคร อย่างอารมณ์ดีมีความสุขมากกว่าเดิม อย่างน้อย เธอก็ไม่ต้องหางานเตร็ดเตร่เหมือนคราวก่อน กว่าจะได้งานก็ตั้งหลายวัน กลับมาถึงบ้านอย่างอารมณ์ดี ตอน สิบเอ็ดโมง คาร่าจึงมองหามารดาเป็นอันดับแรก พอไม่เจอเธอจึงตั้งใจจะกลับขึ้นห้อง เพื่อเตรียมหาเสื้อผ้าที่ดูดีกับรองเท้าส้นสูงสำหรับใส่ไปงานในค่ำคืนนี้ ทว่าระหว่างนั้นเสียงเคาะประตูก็ดังขึ้น หญิงสาวปลายตาไปที่ประตู ก่อนจะเดินไปเปิด จึงพบว่ามีแม่บ้านสามคนที่มาพร้อมกับกล่องและถุงกระดาษมากมาย นี่มันอะไรกันนีน่า หญิงสาวนิ่วหน้า ของขวัญค่ะคุณหนู คาร่าเท้าสะเอวทำหน้ายุ่ง รู้แล้วว่าของขวัญ แต่ฉันหมายถึงว่าใครให้เอามาให้ และเนื่องในโอกาสอะไร นายท่านให้เอาของพวกนี้มาให้คุณหนูค่ะ คาร่างงเต็ก นี่ไม่ใช่วันเกิดของเธอ ไม่มีวันครบรอบในโอกาสพิเศษพิเศษด้วย แต่นั่นไม่น่าแปลกใจเท่ากับว่าเธอได้รับของขวัญจากพ่อ ก็ตั้งแต่เกิดมาเป็นลูกของพ่อ เธอไม่เคยได้รับของขวัญสักชิ้นจากพ่อ สิ่งที่เธอได้รับมีแต่ที่ซุกหัวนอนกับเงินค่าเทอมเท่านั้น ส่วนค่าใช้จ่ายอื่นๆ เธอกับแม่ต้องดิ้นรนรับผิดชอบหากันเอาเอง ล้อเล่นน่า เอามาให้ผิดคนหรือเปล่าน่ะ หญิงสาวถามย้ำเพื่อความแน่ใจ ไม่ผิดค่ะ นายท่าน ส่งมาให้คุณหนูจริงๆ ถึงจะได้รับคำยืนยันจากเมดสาว คาร่าก็ยังคงไม่แน่ใจอยู่ดี หิมะคงตกที่เส้นศูนย์สูตรละมั้ง หากพ่อจะใจดีกับเธอมากขนาดนี้ หรือไม่ พ่อก็อาจจะมีเป้าหมายแอบแฝงก็เป็นได้ เขาถึงเอาสิ่งของมากมายมาบรรณาการเธอ แน่ใจนะว่าไม่ใช่ของนาตาลี หญิงสาวถามเพื่อความแน่ใจ เพราะหากข้าวของพวกนั้นเป็นของนาตาลี พี่สาวต่างมารดา สิ่งของเหล่านี้ควรจะถูกเคลื่อนย้ายออกไปจากบ้านเธอให้เร็วที่สุด ไม่อย่างนั้นเธออาจจะเจอกับปัญหาใหญ่ตามมา ไม่ใช่อย่างแน่นอนค่ะ นี่เป็นชุดที่คุณหนูต้องใส่ไปร่วมงานแฟนซีหน้ากากค่ะ นั่นไง พ่อมอบข้าวของเหล่านี้เพราะมีจุดประสงค์จริงด้วยสิ เอากลับไปเถอะ ฉันไม่ได้ใส่หรอก ไม่ได้นะคะ ไม่ได้ ขืนเอาไป นายท่านต้องโกรธมากแน่ๆ เมื่อได้ยินดังนั้น คาร่าจึงถอนใจเบาๆ โอเค ไม่คืนก็ไม่คืน พอคุณหนูคาร่าตอบแบบนั้นออกมา นีน่าจึงยิ้มออกมาอย่างโล่งใจ เธอหยิบกล่องสีเงินขึ้นมา ส่วนนี้เป็นหน้ากากสำหรับใส่ไปงานค่ะ คาร่ารับกล่องใบหรูที่คาที่คาร่าส่งมา คาร่ารับกล่องใบหรูที่นีน่าส่งมาให้แล้วเปิดดู จึงพบหน้ากากสีทอง ประดับด้วยไข่มุก และมีขนนกติดอยู่ที่มุมหนึ่ง หน้ากากมีอันเดียวหรอ ค่ะ เธอนิ่วหน้า ทำไมไม่มีของแม่ทั้งที่การ์ดเชิญ เชิญสองคน และนีน่าก็ให้คำตอบกับเธอไม่ได้เสียด้วย ไม่มีก็ไม่เป็นไร ฝากบอกขอบคุณคุณพ่อของฉันด้วยก็แล้วกัน อันที่จริงเธออยากจะประชดน่ะ แต่นีน่าดันตอบรับ พร้อมกับบอกว่าวันงานจะมาช่วยแต่งหน้าและทำผมให้ แม้เธอจะยืนวันยืนยันว่าเธอทำเองได้ แต่อีกฝ่ายก็ไม่ยินยอม เธอจึงได้แต่ปรายตามองของขวัญที่พ่อส่งมาให้อย่างชั่งใจ ระคนเบื่อหน่าย ถึงเธอจะไม่ค่อยมีเวลาดูแลเรื่องความสวยความงามและเน้นการแต่งตัวแบบง่ายๆสบายๆ แค่เสื้อเชิ้ตตัวโตๆ เพื่ออำพรางหน้าอกหน้าใจกับกางเกงยีนหรือกระโปรงแบบสาวทึนทึก แค่นี้เธอก็ไปไหนมาไหนแบบสบายๆ เธอไม่ค่อยชอบโชว์เนื้อหนังมังสา คิดถึงคำว่าสาวทึนทึกแล้ว เธอก็ต้องนึกหาเสื้อผ้าก่อนที่งานของเธอจะเริ่มในคืนนี้ คาร่าใช้เวลาจัดการหาเสื้อผ้าที่ดูดีที่สุด พอมั่นใจว่าดูดีแล้ว เธอจึงลงมาที่ชั้นล่าง โอ้โห วันนี้ลูกสาวของแม่สวยจัง จะออกไปเดทกับหนุ่มๆที่ไหนละจ๊ะ เปล่าค่ะ หนูแต่งตัวไปทำงานต่างหาก นางคะนึงนิ่วหน้า งานอะไรกันลูก งานเสิร์ฟนะคะ ร้านอาหารอีกแล้วเหรอ ไม่ใช่หรอกค่ะ เป็นผับน่ะ หนูหาเจอในอินเทอร์เน็ต รายได้ดี แถมยังอยู่ไม่ไกลก็เลยอยากลองดูน่ะ คาร่าบอกมารดาอย่างร่าเริง แต่คนเป็นแม่ฟังแล้วก็ไม่สบายใจเอาเสียเลย แต่จะห้ามก็คงไม่ได้ อยู่ในที่แบบนั้นดูแลตัวเองด้วยล่ะ ค่ะ หญิงสาวตอบรับเสียงยานคาง พอรับสายตาจากลูกสาว คะนึงจึงเดินเข้าบ้าน แต่แล้วนางก็หยุดชะงักถึงกับตัวชาวาบ เมื่อหันไปเห็นมิสเตอร์คาร์เตอร์ ดาร์นีย์ พร้อมด้วยลูกน้องที่ติดตามมาด้วยอีกสองคน สีหน้าของนางคะนึงจึงเปลี่ยนเป็นเคร่งเครียดขึ้นมาทันตา นายท่าน ตกใจอะไร ดิฉันแค่กำลังคิดอะไรเพลินๆ เธอรีบอธิบายโดยไม่สบตา ไม่เจอกันนาน สบายดีใช่ไหม ก็เรื่อยๆค่ะ นางคะนึงตอบเสียงเรียบ ด้วยรู้ว่าสามีมา ด้วยรู้ว่า สามีมาเฟียของนางไม่ได้มาที่นี่เพื่อถามไถ่ความเป็นอยู่ของนางอย่างเดียวแน่ ก็ดี ฉันมีเรื่องต้องคุยกับเธอ ค่ะ นางคะนึงตอบรับเสียงเรียบ สีหน้าไม่บ่งบอกอารมณ์ใดๆทั้งสิ้น จากนั้นนางจึงหลีกทางให้คาร์เตอร์เข้าไปในบ้าน ทว่าลูกน้องทั้งสองก็ถูกสั่งให้รออยู่ด้านนอก นั่นจึงสร้างความอึดอัดใจให้นางมากกว่าเดิม แค่หน้าของคาร์เตอร์ดานี่ นางก็เครียดจนอยากจะหนีไปให้ไกลๆแล้ว แต่นางต้องอยู่กับชายคนนี้เพียงลำพัง พอเดินตามเข้ามาในบ้าน คาร์เตอร์จึงทิ้งตัวลงนั่งที่โซฟาตัวเก่าในอิริยาบถสบายๆ <coughs> นายท่านมีธุระอะไรหรอคะ ฉันอยากมาเยี่ยมเมีย เยี่ยมลูกบ้าง ต้องมีธุระอะไรเหรอ ถึงจะมาได้ นางคะนึงเงียบไป คาร์เตอร์จึงปรายตามองเสื้อผ้าและข้าวของที่ตนซื้อมาให้ ซึ่งยังตั้งอยู่บนโต๊ะจนเต็มไปหมด ที่สำคัญยังไม่มีการหยิบของออกจากถุงแต่อย่างใด คาร่าชอบของพวกนี้ไหม ฉันยังไม่ได้คุยกับลูกเลยค่ะ คาร์เตอร์ปรายตามองภรรยานอกสมรสที่ยังสวยไม่สาง คะนึงยังเหมือนเดิมทุกอย่าง ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปกี่ปี ผู้หญิงคนนี้ก็ยังแสดงท่าทีเย็นชาออกมาได้อย่างชัดเจน และยังยืนยันเจตนารมณ์เดิมไม่เคยเปลี่ยน และนี่ก็เป็นเรื่องท้าทายที่เขาพยายามเอาชนะผู้หญิงคนนี้มาตลอด ยี่สิบ กว่าปี แต่ดูเหมือนกาลเวลาจะเปลี่ยนใจคะนึงไม่ได้เลย ที่นี่มันเก่าแล้วก็คับแคบเกินไปแล้ว คาร่าเองก็โตเป็นสาว เธอน่าจะหาที่อยู่ใหม่ให้ลูกนะ คะนึงอยากจะย้อนถามด้วยซ้ำว่าเขายอมปล่อยให้เธอกับลูกเป็นอิสระแล้วเหรอ แต่สิ่งที่เธอทำได้นั้นก็คือเงียบเพียงเท่านั้น พูดอะไรซะบ้างสิ ไม่ใช่เอาแต่เงียบ อยู่ที่นี่ก็ดีแล้วนี่คะ ไม่เอานะ เธอไม่ใช่คนโง่ เธอก็รู้ว่าฉันหมายถึงอะไร คาร่าโตเป็นสาวเต็มตัว ถึงเวลาที่ลูกจะมีครอบครัวได้แล้ว คาร์เตอร์บอกด้วยสีหน้าและน้ำเสียงจริงจัง นางคะนึงจึงทำหน้าหนักใจกับคำพูดของเขา หากเป็นการแต่งงานที่มาจากความสมัครใจของลูกสาวเธอ นางจะไม่คัดค้านเลยสักคำ แต่นี่คือการบีบบังคับ ซ้ำร้าย คาร่า ยังต้องแต่งงานกับผู้ชายรุ่นพ่ออีก ทำไมนายท่านไม่ให้คุณหนูนาตาลีแต่งงานแทนคาร่าล่ะคะ พอถูกย้อนถาม มิสเตอร์คาร์เตอร์จึงเป็นตาจึงเป็นประกายขึงขังอย่างไม่พอใจ เธอไม่มีสิทธิ์ตั้งคำถามแบบนี้กับฉันนะคะนึง ขอโทษค่ะ เธอบอกเสียงแผ่วแล้วค้อมศีรษะลงเป็นเชิงขออภัย มิสเตอร์คาโก้ ต้องการหลักประกันว่าฉันจะไม่ทรยศ การทำธุรกิจใหญ่ก็ต้องมีการลงทุนกันบ้าง ฉันคิดว่าคาร่าจะทำให้คาโก้พอใจได้มากกว่านาตาลี เพราะเหตุผลอะไรรู้ไหมคะนึง เพราะอะไรล่ะคะ เพราะคาร่าไม่เคยดื้อกับฉัน นี่คือความเห็นแก่ตัวของผู้ชายคนนี้ คะนึงแอบค่อนขอดในใจ ฉันอยากให้นายท่านถามความเห็นของลูกซะก่อนค่ะ คาร์เตอร์หรี่ตาลงกับคำขอร้องของภรรยาด้วยความไม่พอใจ ฉันให้ที่อยู่พวกเธอ ให้ข้าวให้น้ำมาสิบกว่าปี คิดว่าฉันทำไปเพื่ออะไรล่ะ หมาที่ฉันเลี้ยงเอาไว้ยังให้ประโยชน์กับฉัน มันเฝ้าคฤหาสน์ให้ฉันด้วยความซื่อสัตย์ แล้วเธอกับลูกเป็นคนแท้ๆ ไม่คิดจะตอบแทนฉันบ้างเลยหรือไง เธอน่าจะยินดี กับโอกาสที่ฉันหยิบยื่นให้นะจบแล้วนะคะ เทพบุตรมาเฟียตอนที่สามเนาะ ด่าได้แต่อย่าแรง ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ <laughs> แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้คลิปของตาด้วยเนอะ แล้วก็ ช่วยจ่ายเงินเดือนให้ตาด้วยนะคะ เงินเดือนของตามาจาก การที่คุณดูโฆษณาให้ YouTube นะคะ แล้ว YouTube ก็จะจ่ายเงินให้ตาเนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังอีกครั้งนะคะ สำหรับเพื่อนใหม่ๆเนาะ ที่หาคลิปของตาไม่เจอก็เข้าไปใน playlist นะคะ เนาะ ในช่องของตานะคะ มันจะมี playlist อยู่นะคะ คุณอยากฟังเรื่องไหนก็เลือกฟังเอาฟรีๆได้เลยเนาะ เพียงแต่ว่าคุณเสียอย่างเดียวค่ะ เสียค่าอินเทอร์เน็ตเนาะ เอาเป็นว่า ตาจะอธิบายเรื่องโฆษณาให้ฟังอย่างนี้นะคะ โฆษณาที่ YouTube ตั้งขึ้นมาเนี่ย เขา เขาอยู่ดีๆเนี่ย อยู่ดีๆเขาตั้งเป็นสองตัวซ้อนนะคะ อันนี้ตาก็ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ ตาแก้ไขไม่ได้เลยนะ เพราะว่ามันเป็นเงื่อนไขของเขาทั้งหมด ทุกคนจะสังเกตได้จากการตั้งโฆษณาของแต่ละช่องนะคะ อันเนี้ยส่วนมากแล้ว YouTube อ่ะจะเป็นคนติดตั้งให้เองเนาะ จะไม่ใช่จากคนที่ทำช่องโดยตรงโดยเฉพาะนะคะ อันนี้ก็ขอให้เข้าใจด้วยนะคะ แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งเนี่ย ตาก็ต้องอธิบายนะคะว่าตาเป็นใครมาจากไหน ตาทำ ตาไม่ได้อ่านนิยายของคนอื่นเอามาลง มันถึงได้ง่ายนะคะ ตาเขียนเนาะ ตาเขียนทุกวันนะคะ วันละ สองถึงสาม ตอนนะคะ เพราะฉะนั้นตาก็ทำเท่าที่จะทำได้เนาะ เท่าที่ตาจะหามาใช้หนี้ได้นะคะ ต้องเข้าใจตาด้วยเนาะ อยากให้ตา เขียนให้มากกว่าเดิม หรือว่าให้ทำให้มากกว่าเดิม ตาก็ทำได้เท่านี้ละค่ะ เนาะ เป็นตอนๆไปนะคะ ก็ขออภัยถ้ามันจะไม่พอใจใครหลายๆคนนะคะ เนาะ แต่อย่างน้อยก็พูดคุยกันได้นะคะ ให้กำลังใจกันได้นะคะ ตาอยากฟังคอมเมนต์เนาะ อยากเห็นคอมเมนต์ของทุกคน อยากรู้ว่าทุกคนคิดเห็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตา พอจะลด ลดหย่อน บรรดา โฆษณาหรืออะไรเงี้ยได้นะคะ แต่ว่า ยังไง YouTube เขาก็ตั้งโฆษณาให้ตาอยู่ดีเนาะ เพราะฉะนั้นตาก็ทำเท่าที่จะทำได้แล้วล่ะค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ ใครที่ถามว่านิยายของตามีกี่ตอนนะคะ ตอนนี้ตาตอบไม่ได้นะ เพราะว่าตาก็ยังเขียนอยู่นะคะ ขออภัยที่มีอาการติดขัด เพราะว่าตาก็เขียนไปแล้วก็ เอ่อ เขียนไปแล้วก็ พากไปนะคะ ก็ฝากนิยายของตาด้วยนะคะ ถ้า สำหรับเพื่อนใหม่กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไป <coughs> ตาขอแนะนำนิยาย อ่า ในไลน์นะคะ ในไลน์ของตานะ ไลน์ของตาคือ Anutta ภาษาอังกฤษนะคะ Anutta แปดแปดนะ ถ้าเกิดอยากฟังนิยายเก็บนิยายฟังเอาไว้ได้ตลอดชีพนะคะ สี่เรื่อง ไม่ใช่นิยายของตานะคะ เป็นนิยายเสียงเนาะ อ่านโดยตานี่แหละ เก็บไว้ฟังได้ตลอดนะคะ ก็ ติดต่อเข้ามาได้นะคะ ถ้าเกิดตาเห็นแล้วตาก็จะเข้ารีบรีบเข้าไปทักนะคะ เนาะ คุยกันได้ค่ะ สี่เรื่องที่ตาอ่านไว้นะคะ ไม่ถึงหนึ่งร้อยบาทนะคะ ตาคิดแค่นั้นแหละ ก็ขอบคุณนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะสนับสนุนนะคะ ช่วยเหลือตาหน่อย เพราะว่าเดือนนี้ตาย่ำแย่มากจริงๆค่ะ เนาะ แล้วก็ขอบคุณที่ช่วยเหลือนะคะ ขอให้บุญกุศลที่คุณช่วยเหลือตานะคะ กลับคืนไปสู่คนนะคะ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ แล้วก็ขอให้รักษาสุขภาพด้วยนะคะ อากาศเริ่มกลับมาเย็นอีกครั้งแล้ว รักนะคะ บุญรักษา สวัสดีค่ะ